สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ Fund Money ครับ
รายการที่ทำให้เรื่องเงินของคุณ
เป็นเรื่องสนุกครับ
สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอเท้าความไปถึง อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราได้พูดถึงเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ โดยค่าธรรมเนียมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือค่าธรรมเนียมที่เก็บจากนักลงทุน และค่าธรรมเนียมที่เก็บจากกองทุนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
อ่ะสำหรับวันนี้เราจะมาขยายความในเรื่องของค่าธรรมเนียมที่เก็บจากกองทุน หรือที่เราเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายรวมนะครับภาษาอังกฤษคือ Total Expense Ratio หรือ TER นั่นเองนะครับไอ้ตัว TER เนี่ยมันคือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของกองทุนรวมครับ แล้วก็มันตัดจ่ายทุกๆวันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงคือมันเป็นค่าใช้จ่ายทางอ้อมครับที่เก็บจากผู้ถือหน่วยลงทุนนะครับ
ครับผม
ซึ่งไอตัว TER เนี่ยครับมันจะประกอบด้วยค่าธรรมเนียมอีก สี่ อย่างที่อยู่ภายใต้นั้นนะครับ ก็คือ management fee ครับ trustee fee registrar fee แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับ
ครับผม
กองทุนรวมในประเทศไทยอะครับโอ๊ตมันจะมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สองเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับผม ดังนั้นถ้าโอ๊ตซื้อกองทุนแล้วไม่ทำการขายหรือไม่ได้ทำการซื้อใหม่เพิ่มเลยนะครับ
ครับผม
ยังไงโอ๊ตก็ต้องโดนค่าใช้จ่ายส่วนนี้อยู่ดีนะครับ
โอเคครับ
ทีนี้ค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะครับ มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราโดนแน่ๆอยู่แล้วถูกไหมครับ ดังนั้นครับ
ครับผม
เวลาที่เราจะซื้อกองทุนเนี่ยให้ดูค่าใช้จ่ายส่วนนี้เป็นหลักนะครับ เพราะถ้าค่าใช้จ่ายยิ่งต่ำมันจะสร้างผลตอบแทนให้กับระยะยาว ให้กับพอร์ตการลงทุนของเราได้ครับผม
ครับผม
นะครับ ทีนี้
ต่อมานะครับผมตัว total expense ratio เนี่ยส่งผลส่งผลกระทบอะไรกับพอร์ตการลงทุนของเรานะครับ เรามาดูตรงนี้กันนะครับ ในกรณีที่เงินลงทุนเริ่มต้นนะครับ หนึ่งแสน บาทเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เรามีค่า TER หรือ total expense ratio เนี่ยยิ่งสูงนะครับ มันยิ่งจะทำให้ผลตอบแทนณบั้นปลายของเราเนี่ยถูกลดทอนลงไปมากเท่านั้นนะครับผม ยิ่งจากกราฟเนี่ยครับเราจะเห็นว่า TER ratio เนี่ยนะครับก็คือเปอร์เซ็นต์ของ cost เนี่ยนะครับยิ่งสูง มันก็ทำให้มูลค่าสุทธิตัวนี้นะครับ เรายิ่งต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับผม
ใช่ครับนะครับ ทีนี้จากกราฟตรงนี้มันนำมาซึ่งข้อสรุปต่อไปนี้ครับ ก็คือว่าเวลาที่เราจะพิจารณาซื้อกองทุนนะครับ อย่างแรกครับ เราควรเลือกกองทุนที่ไม่คิดค่าธรรมเนียม front front end หรือ back end นะครับหรือถ้าคิดมันก็ต้องคิดให้น้อยที่สุดอ่านะครับ
ครับผม ให้น้อยที่สุด
อย่างที่สองครับ มันควรเป็นกองทุนที่มีค่าใช้จ่ายรวมหรือ TER เนี่ยไม่สูงมากใช่นะครับผม
ไม่สูงมากนักอ่า
ข้อสามนะครับโอ๊ต
แล้วก็มีนโยบายการลงทุนเชิงรับนะครับ หรือ passive management นะครับ เนื่องจากว่ากองทุน passive management เนี่ยครับ จะมีการซื้อขายที่ไม่บ่อยมากนักนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ เพื่อนๆคุณเลือกกองทุนที่ไม่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลนะครับ เพื่อที่ว่ากองทุนเนี่ยเวลาที่เขาได้รับเงินปันผลมาเขาจะได้ใช่เขาจะเอาเงินของเราไป
อ่าเขาจะลงทุนซ้ำ
reinvest อีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับผม
ทีนี้อยากจะเน้นย้ำตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับว่าเพื่อนๆอย่าดูแค่ผลการดำเนินงานในอดีตครับ เพราะผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้สะท้อนถึงผลการดำเนินงานในอนาคตนะครับแต่ว่าค่าธรรมเนียมนี้มัน
ในอนาคตครับผม มันคือปัจจุบันครับ
มันโดนแน่ๆครับนะครับผมดังนั้นค่าธรรมเนียมเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เราควรจะต้องพิจารณานะครับ
<laughs> โดนแน่ๆครับ
นอกเหนือจาก performance ของกองทุนนะครับผม
ครับ
นะครับ ส่วนค่าธรรมเนียมย้ำอีกครั้งนะครับว่าเพื่อนๆสามารถหาข้อมูลได้จาก Fund Fact Sheet หรือหนังสือชี้ชวนนะครับที่เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของบลจ.ที่เพื่อนๆสนใจนะครับผม
ครับผม ครับผมหรือกรณีที่นักลงทุนเนี่ยอยากอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถไปดูใน อี พี ก่อนหน้านี้ได้ครับผม
ใช่ครับผมก็ทั้งหมดนะครับเป็น ซีรีส์ที่เราพูดถึงค่าธรรมเนียมของกองทุนนะครับ ในครั้งหน้าเราก็จะมาพูดถึง ค่าความเสี่ยงแล้วก็ผลตอบแทนนะครับของกองทุนครับผม
ครับผม ครับผมอ๋อผมอย่าลืมบอกนักลงทุนไปอนาคตเนี่ยเราจะมีเซอร์ไพรส์ให้นักลงทุนหรือท่านผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็เตรียมติดตาม Special Content ของเราหรือ Exclusive Talk ได้ในเร็วๆนี้นะครับผม
ครับผม
ครับ
อ่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้พวกเรามากๆเลยครับ
ใช่ครับขอบ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ